ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านประธานแขกผู้มีเกียรติ ผู้ร่วมพิธีทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ บัดนี้ถึงกำหนดเวลาเข้าสู่ขั้นตอนพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม ของคุณแม่วิไลยนตการแล้วนะครับ ในลำดับแรกนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญกำนันถนอมศรีตลา กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธี กดสวิตช์ที่หน้าพระพุทธรูปและกราบลงสามครั้งขอกราบเรียนเชิญครับ พระพุทธรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ ครับกราบขอบพระคุณครับ นั่งที่ได้เลยครับ ครับ ลำดับถัดไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณแม่ละเมยศรีตลา กรุณากดสวิตช์หน้าตู้พระอภิธรรมและกราบลงสามครั้งขอกราบเรียนเชิญครับ ครับกราบขอบพระคุณครับ ลำดับถัดไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณไพชยันต์จันทร์ขอนแก่น กรุณากดสวิตช์หน้าหีบผู้วายชนกราบลงหนึ่งครั้งไม่ต้องแบมือนะครับ ครับกราบขอบพระคุณครับ ลำดับถัดไปตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ลำดับถัดไปตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าไปพร้อมๆกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
ทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุ
มิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุ พระมาอัญชลีอธิวรังอายาจทาสันติทาสตาปราชคาชาติกาเทเสตุธัมมัง อานุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุป นังโหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมณังวาสัทธารัมมณังวาคันธารัมมณังวารสารัมมณังวาโพธาภารัมมณังวาธัมมารัมมณังวายังยังวาปนาราคตาสมิงสมเยภาโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนตาสมิงสมเยอัญเยปิอาธิปติจะสมุปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลาปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตาตกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาปหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเลวาสันติเกวาทะเคกาชังอภิสังโยหิตวาอภิสังกิปิตวาอายังโหจติรูปังขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆหิตังปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจปัญญาติอินทรียปัญญาติบุคคลปัญญาติกิตตาวตาปุคลานังบุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตโกปธัมโมอโกปธัมโมปริหารธัมโมอปริหารธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตภูพยุปะระโตอภยุปะระโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปเรติโตอะระหะอะระหันตายปฏิปันโน บุคคโลอุปาราปฏิสาสิกาทปรมาเทนาติอามันตายโยสาชิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปาราปฏิสาชิกาทปรมาเทนาตินะเหวังวาตา เพอาจานาหินิกหังทันติโบคาโลอุปานาปฏิสาธิกาจปรมาเทนะเตนะวัตเรวัสสะเพ
คือสุดท้ายของคุณหลวง
โยสาธิกาโทปรมาโทตโตโสโบคาโลอุปาราปฏิสาธิกาจปรมาเทนาตินิคาเยเกจิกุศล
ถ้า แค่ เขา ทำ แม่คนนั้นแม่นะครับ ก็ประมาณ ร่วมทาน แต่ถ้าดีใจเย็นๆนะครับก็ดีใจ
ธรรมาสาเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสาเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศล
เพราะว่า ถือว่าสวดพระคาถาคืนสุดท้าย นะครับก็ ยังมาร่วมกันตลอดนะครับปีหน้า นะครับ ส่วนท่านอยู่คนเดียวก็ครอบครัวมากัน
ธัมมาสาเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสาเพเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอ
ก็มีภารกิจก็มาที่นี่ได้นะครับ แต่ ญาติเราเรื่อย นะครับ ถ้าวาระสุดท้ายคืนสุดท้ายแล้ว คืนสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ใครไม่ติดภารกิจอื่น ก็มาร่วมกันสวดดวงวิญญาณของลุงหนุ่ม แต่เป็นวันนี้ ลุงโอ นะครับวัดโอ วิญญาณของคุณลุงกำลังไปสู่สัมปรายภพ นะครับพวกเราหลายๆคน พระและ ผู้ภายนอก นะครับ หาว่าจะมีค่าของไปหาหมู หาว่าขโมย นะครับ ถ้า หา ตำรวจ จับได้ แล้วก็ไปหาเพิ่มอีกเลย นะครับ ว่า ไม่ นะครับ แต่เราถ้าใจเพื่อให้สบายใจเขาทำบุญมาแค่นี้
วิคตปัจจโย
นะครับ เขาทำบุญมาแค่นี้ เราไม่สามารถหยุดยั้ง เขาได้ นะครับอ่านั่นแหละคือทวนเมื่อกี้